เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง บอสโจออกมาโพสต์ถึงคนเฒ่าคนแก่แบบนี้ ก่อนสิไปฟังเรื่องราวต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อมาพ้อมาพบกันทางช่องไทสีเกด ชาแนล ในเวลา 13:59 นาทีครับพี่น้องในช่วงนี้อากาศ ร้อนอบอ้าว แสงแดดจัดจ้าน ขออภัยนะครับเด้อที่ใส่แว่นเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนจากกระจก เข้าสู่สายตาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าง่ายๆสายตาสู่แสงบ่ค่อยได้ พี่น้องมิตรหมอแคนก็ระมัดระวังตัวนะครับเด้อในช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพครับมื้อนี้เป็นมื้อพักมื้อเซา มื้อเดินทางของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ผู้ใดได้ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงติดตามหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นกำลังใจให้หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมื้ออื่นครับอย่าลืมอย่าพลาดครับทางอำเภอบ้านกรวดเนาะจังหวัดบุรีรัมย์ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอยู่ใกล้กะอย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งพร้อมทีมงานชาวคณะหลายๆเด้อครับเด้อ หันมากำทางบอสโจครับได้ออกมาโพสต์เมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ เว้าฮอดผู้เฒ่า จังไดจังคิดฮอดผู้เฒ่า เล่าสร้างหนังมาครับ คายอ้อ 17 กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ เป็นหมอลำ เกี่ยวกับศาสตร์ศิลป์วัฒนธรรมของทางด้านหมอลำ หรือภาคพื้นอีสานบ้านของเฮา ตั้งแต่โบราณในนามคายอ้อ บรรดาผู้เฒ่าผู้โถครับ ทางด้านภาคอีสานของเฮาเนาะ ผมว่าหลายคนไม่เคยเข้าโรงหนัง ดังนั้นครับ วันที่ 17 กรกฎาคมนี้ จะเห็นครับ คนมีอายุ อีสานบ้านของเฮาหรือว่าเป็นแฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ จะได้เข้าโรงหนัง ดังที่บอสโจเพิ่นได้โพสต์ออกมาแบบนี้ครับ อย่าดูถูกพลังผู้เฒ่า 17 กรกฎาคม 68 นี้ล่ะ ผู้เฒ่า บ่ได้เข้าโรงหนังมาหลายสิบปี ครั้งนี้ล่ะผู้เฒ่าทั่วภาคอีสานสิรวมพลัง เข้าโรงหนังเพื่อชม แฮชแท็กคายอ้อ มันก็สิเป็นจริงตามเพิ่นเว้าเพิ่นว่าบ่ ผมว่ามันน่าจะมีส่วนครับ จั่งใดจั่งว่าจั่งซั้น ส่วนมากคนมีอายุเด้พี่น้อง เป็นแฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เกินครึ่งครับ FC แฟนคลับของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งจะเป็นผู้มีอายุมากกว่า 50% ครับ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มีความคิดเห็นคือกันบ่ สังเกตด้านไหนครับ ด้านหน้าเวที เฮาสิเห็นวัยรุ่นเป็นส่วนน้อยครับ แต่คนมีอายุเป็นส่วนมาก สิไปขอบายมือ สิไปขอจับมือหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แม้แต่อายุ 80 90 น่ะ อุ๋งอิ๋งยังพาเข้าผับมาแล้ว ย้อนความฮัก ย้อนความแพง ผู้เฒ่าจึงได้เข้าผับเข้าบาร์เพราะหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ผู้เฒ่าเข้าหน้าฮ้านหมอลำ ย้อนกลับมาเบิ่งหมอลำอีกครั้งอีกเทื่อ ย้อนหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สังเกตบ่ครับ หลายงานที่ผ่านมา เต้ยลาจนสอดแจ้งจ่างป่าง วัยรุ่นเป็นส่วนน้อย ผู้มีอายุเป็นส่วนมากส่วนหลายครับ พี่น้องสังเกตบ่ แม้แต่เมื่อคืนครับ โรงเรียนบ้านช้างมิ่ง ผู้มีอายุนี่เป็นจำนวนมากครับ หลายผู้หลายคน ฟ้อนกันอยู่หน้าเวที ม่วนกันจนสอดแจ้งจ่างป่าง สมกับที่เพิ่นฮัก สมกับที่เพิ่นรอคอย หมอลำวงใหญ่ หมอลำดัง แต่กี้แต่ก่อนเฮาจะเห็นหมอลำทางด้านอุดรธานี ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ไปทางใดผู้คนก็แห่แหนไปเบิ่งไปแยง แต่ ณ ปัจจุบันนี่ หันมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นำพาผู้เฒ่าเข้าหน้าฮ้านหมอลำได้ พาผู้เฒ่ามาปูสาดปูเสื่อหน้าหมอลำได้ เป็นเรื่องที่น่าคิด น่าอัศจรรย์ ถามคนมีอายุส่วนมากครับ มาเบิ่งไผ เบิ่งหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง อยากสิเห็น อยากสิพบ อยากสิพ้อ ผู้เฒ่าเล่นโทรศัพท์เป็น ย้อนหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง บอกให้ลูกให้หลานเลื่อนให้เบิ่ง พอได้เบิ่งหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งแล้วมีความสุข พี่น้องไปฟังหลายๆ ช่องครับ ไปสัมภาษณ์คนมีอายุ อย่างบ้านช้างมิ่ง แฟนคลับ FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง แทบทุกหลังคาเรือน ได้เว้าฮอดจอดถึงหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ทุกคนเว้าเป็นเสียงเดียวกันครับ ติดตามตั้งแต่คลิปแรก จนปัจจุบัน ผู้ลางคนครับ ติดผัวติดตาม เมียยังได้ติดตามเว้าพื้นผัว พอผัวให้เบิ่งติดกว่าผัวอีกก็มีครับ วันที่ 17 กรกฎาคมนี้ พี่น้องก็สิเห็นพลังครับ พลังความฮักความแพงของผู้เฒ่า สิเข้าไปเบิ่งหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง สิไปฟังเพลงใหม่หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง โดยเฉพาะผู้เฒ่าทางภาคอีสานบ้านของเฮา หลายคนตามที่ผมเว้าไปครับ บ่เคยเบิ่งหนังในโรงหนัง เคยแต่เบิ่งหนังกลางแปลง บัดนี้ครับจะได้เบิ่ง เข้าไปเบิ่งหนังในโรงหนัง สมใจอยาก สมการรอคอย อีกบ่ดนบ่นานครับ ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ้อกันแน่นอนครับ ทุกโรงภาพยนตร์คายอ้อ 17 กรกฎาคมนี้ ขอบคุณพี่น้องที่มาเบิ่ง ขอบคุณพี่น้องที่มาแยงเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม